และคลิปในวันนี้นะครับทุกคนพี่ดีซีโร่กับผองเพื่อนสุดน่ารักสุดอินดี้สุดจักรจี้นะทุกคนจะมาเล่นซ่อนแอบใน map ฮาโลวีนกันในวันคริสต์มาสเอางงโอเคนั่นแหละทุกคนก็คิดจะเป็นไงก็ไลค์คลิปนี้เยอะเลยนะว่าใครจะแพ้ใครแพ้ก็กลับตายตายในชีวิตจริงไปเลยนะทุกคนโอเค แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนผมแลมผมคือนักล่าคนไต้หวัน วันนี้ผมอยู่กับทุกๆคนในนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
คนไต้หวัน
คนไต้หวัน
คนไต้หวันเฉย
เอ้ย พูดดิ
เฮ้ยพูดดิ
โอเค
นี่พี่หมิวเนี่ยพี่
ใช่หมิวเอง
อ้าวต่อไปครับต่อไปครับใครครับ
ดีซีโร่ครับผมดีซีโร่ครับ
ต่อไปครับใครครับ
อาซีค่ะ
โอ้โหนี่เขาน่ากลัวไอตัวอะไรครับเนี่ยมาจากไหนครับ
SCP 087
SCP โต๊ดมณี
เฮ้ยอยู่กับผมเองครับฟรีโต๊ด
ผมเซเบอร์ซีนะครับ
เลเซอร์ครับ
เยส
แล้วคนพูด
มองอะไรวะมอง
โอเควันนี้จะมาเล่น map ซ่อนแอบใน map ฮาโลวีนนะครับ
ในชื่อ map แล้วครับชื่อ map แล้วครับ
ฮาโลวีนในตอนคริสต์มาส
อันนี้เทศกาลเลยคะ
Hide and Seek
ไม่ตอนนี้เทศกาลนะครับ
ปีใหม่ครับปีใหม่
เทศกาล
คริสต์มาสปีใหม่
เล่นแบบอะไรคะ
แต่ map ฮาโลวีนครับ
มา
ไม่เห็นฮาเลย
เฮ้ยครับทุกคนกดไลค์ด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
dislike ด้วย dislike
เอาสัก
dislike
10,000กดไลค์คลิปนี้ถึง10,000ไลค์นะทุกคน10,000ไลค์นะ
10,000ไลค์
พี่แซมจะเปิดหน้า
เฮ้ยตามกันดิมาเริ่มกันเลยทุกคนเริ่มกันเลยอยากเล่นแล้ว
โยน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 
ไปโยนให้หมดเป็นไรวะ
ไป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 
จะ
จะเริ่มแล้ว
ยาฮูยาฮายาฮี
ยาฮู
เอาพี่มิวกับแซมเป็น
เอา
แซมกับ
ใครเป็นใครเป็น
พี่มิวกับแซม
เปิดมาผมก็เป็นเลยอ่ะทุกคน
ไอ้โต๊ดพวกความเร็วปิดผ้าคลุมเหอะ
ว่าไปแล้วซ่อนแอบคริสต์มาสในวันฮาโลวีน
ส้มอ่ะ
อ๋อปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้โหแม่
แล้วปิดผ้าคลุมดีแล้ว
คริสต์มาส
ผมมีผ้าคลุมด้วยเหรอ
ไอ้เราเป็น
เฮ้ยเวลาซ่อนจะหมดแล้วเฮ้ย
หาที่แอบก่อน
เฮ้ยเวลาน้อยเอาไม่ได้
เฮ้ยแอบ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 
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เวลากันนะ รีบแอบกันนะน้องๆทุกคน
แอบไหนแอบ
ไม่ครับได้เวลาหาแล้วทุกคน
ต้องกดชิปปะ
อะไร
ไม่ต้อง
ให้ด้วยอ่ะ
มันไม่เห็นชื่อมันไม่เห็นชื่อ
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ใครเป็นเนี่ยใครเป็นเซเบอร์กับพี่มิว
อยู่ไหนกันเอ่ย
ไม่บอกหรอกชิ
ไม่บอกหรอก
เสียวอ่ะ
เฮ้ยยังหาที่แอบไม่เจอเลยอ้าว
อะไรอ่ะ
ตรง art gallery
อ๋อมันจะบอกได้ว่า hunter อยู่ไหน
อ๋อ
โอ้โคตรได้เปรียบเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังหาที่ซ่อนไม่เจอ
แสดงว่าในบ้านมีแน่นอน
ในบ้านมัน
<laughs>
แอบที่ไหนด้วยวะ
เฮ้ยมันได้ยินเสียงเลย
อันนี้ไม่เห็นชื่อเฉพาะ
ไม่เราเห็นชื่อมันป่ะเราเห็นชื่อมันแล้วก็ชื่อ
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นหัวเห็นหัวเห็นหัวเฮ้ยนน
ไหนอะ
นนนนนนนเอ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เออนี่
อยู่ในบ้านเหรออยู่ในบ้านเหรอพี่เหมียว
ใช่ใช่อันตรงกี้เห็นมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ไหนแล้ววะไปไหนแล้ว
นั่นไง
กระโดดลงไปแล้วเหรอ
อยู่ในบ้านนี่แหละหมิวเลยแค่นี้เดินตามหมิวยังหาไม่เจอ
แมปแม่งก็โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้โคตรเนียนอ่ะโอ้พี่การโคตรเนียนอ่ะ
เอ้ยของฟิโต้
ไม่เมื่อกี้คือพี่หมิวอ่ะเดินมาแล้วพี่หมิวไม่เห็นเฉยเลย
ใช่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 คนตา
ไม่เห็นจริงเหรอวะอะไรเงี้ย
หาไม่เจออ่ะแมปโคตรใหญ่
ทำไมหาไม่เจอ
อาจจะเป็นเพราะอ่อน
เราเพิ่มคนหาป่ะเพิ่มคนหาสักคน
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอนานาทุกคนผมเจอนานา
เออไม่ต้องเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
ทุกคนครับเขากำลังไล่กันอยู่เห็นไหม
อุ้ยตีสโล
อุ้ยเนี่ย
เอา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 
อะไรวะ
หายเลยอุ้ย
มันนายอ่ะมันเว้ย
เอานานาหาย
เอามาเราได้ไงเนี่ยเพื่อน
เอานานาหายทุกคนผมโคตรตาถั่วผมบอกเลย
อะไรเป็นเพราะอ่อน
อาจจะเป็นเพราะอ่อน
อะไรเพราะอ่อน
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วนะครับเวลาจะหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยอันนี้เขาให้หา5 ทีทำไมอ่อนจังวะ
หาไม่เจอสักคน
ไม่ได้คนเลย
เจอคุณแรมแล้วคุณแรมกลายเป็นคนหานะครับครับผม
คุณแรมกลายเป็นไก่คุณแรมกลายเป็นไก่
เจอสโนว์บอลเตรียมเลย
คุณแรมกลายเป็นไก่
ไม่ไอ้เหี้ยก็มึงแบบรู้จุดอ่ะมันรู้จุดอ่ะเออ
ใช่ใช่
ผมเห็นลางๆอะแต่ผมไม่รู้มันอยู่นี่มันโคตรเนียนเลยเว้ยผมพิจารณาอยู่มันใช่คนหรือเปล่า
เฮ้ยเหลือ3 คน <laughs> ก็เลยพิจารณาว่าใช่คน
รู้สึกว่าเขาอยู่ชั้นล่างนะล่าสุดแบบชั้นล่างเลยอ่ะ
ชนะแล้ว
นุ้ยเลสอยู่ชั้นล่างนะเว้ย
เดี๋ยวใบให้เดี๋ยวใบให้
ครับคุณพีโต๊ด
มันใช่คนหรือเปล่า
เกือบจบเดี๋ยวใบให้
โอ้ทุกคนทางนี้โคตรเนียนเลยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรเรื่องแสงวะเมื่อกี้
สู้ๆนะครับทุกคน
โอ้ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะชนะเอ้ยเฮ้ยหมิวอยู่ใกล้เลสมากตอนนี้ใบเลยนะทุกคนใบก็คืออยู่นอกบ้านยังไงล่ะ
ไหน
ผมอยู่ในบ้านชั้น2อะ
เฮ้ยพี่
ผมอยู่ชั้น2อยู่ชั้น2อยู่ชั้น2
แบบโคตรใหญ่เลยทุกคน
เฮ้ยเอ้ยตัวเรืองแสงอยู่นอกบ้านนะทุกคน
ใครวะ
เมื่อกี้เสียงหัวใจมัน
ชนะแล้วชนะแล้ว
นานแล้วอ่ะ
เย้
นานแล้วว่ะนานแล้วว่ะ
นั่นคือกันนี่ว่ะ
เกมนี้ไม่ง่ายไปเปล่าครับ
ง่ายไปเปล่า
เกมนี้ไม่ง่ายไปไหมครับ
ไม่ง่ายไปเกมนี้
โอเคมาทุกคนเราเริ่มเป็นตาที่2ดีกว่า
เย้า
เรารู้นี่กันนะ
อยากเป็นว่ะ
ผมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แซวไม่ได้แอบ
ใครเห็นเหมือนผมบ้างครับเนี่ย
เฮ้ยมันจะต้องอยู่ในจุดที่
มันต้องทำอะไรอ่ะ
อันนี้แมปเดิมไหมอ่ะ
เฮ้ยมา
มีแมปเดียวตามไปทำไมไม่ตามหรอก
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้อุ้ยเฮ้ยไม่มีคนเนียนเลยนะเว้ย
ทุกคนหมิวอยู่นอกบ้านตรงน้ำพุนะตรงน้ำตกอยู่นอกบ้านตรงน้ำตก
เฮ้ยใครเป็นไรกันนะเป็นไรอ่ะ
รีบแอบนะรีบแอบ
หรอสู้ๆนะ
มันต้องกดชิปป่ะมันต้องกดชิปป่ะ
ไม่ต้องกดเหมียว
โคตรกว้าง
เฮ้ยตรงนี้มีความเป็นไปได้ทางเป็นสปีสูงมากที่จะชนะ
ทฤษฎีครับคุณนนท์ทฤษฎีครับคุณนนท์
ทำอะไรโต๊ะทำอะไรโต๊ะ
เปิดมาก็ล่ากันแล้ว
โต๊ะ
ความเป็นไปได้
เฮ้ย รถเพื่อนทำไมตายง่ายวะ
เฮ้ยพี่หมิว
ไปหมดเลยเอา
เวน
เฮ้ยเหลือ2คนแล้วเฮ้ยเหลือ3คน
เฮ้ยไม่โดนวิ่งมาทางนี้เว้ย
ทำไมเร็วจัง
ใช่เราวิ่งไปทางนี้
โอเคต่อไปเว้ย
ตรงนี้เคลียร์นะครับทุกคน
ไม่มีใครหาผมเจอ
ไม่มีทำใต้น้ำเลยวะ
เฮ้ยทำไมเวลามันนานแต่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จอะ
ไม่เกี่ยวมันตายกันเร็วเกิน
แน่เลย
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้แอบนะยืนกลางบ้าน
ไม่ผมเห็นใครที่ฟรีๆอย่างนั้นเนี่ย
ฟรีฟรี
ตอนนี้ยืนกลางบ้านเลยนะเว้ย
ฟรีไฟป่ะฟรีไฟ
กลางบ้านเหรอหาแป๊บ
เฮ้ยแซมตรงนั้นถูกแล้วแซม
แล้วพี่ดีอ่ะพี่ดีบอกว่าอยู่ตรงหน้าแสดงว่าพี่ดีอยู่แถวนี้
เจอใครเร็ววะ
เอ้ยพี่ดีอยู่ไหนวะ
พี่โต๊ะขึ้นบันไดไปแล้วครับตอนนี้เฮ้ยรู้เฉย
ทำทรงรู้เฉยทำทรง
เฮ้ยนานาอยู่ข้างๆบันไดแต่ก็ไม่ขึ้นไปเย้รู้เฉย
เขาทรงหนาจัง
ผมเห็นชื่อลอยไปลอยมาข้างหน้าผมเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยไอ้มันอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยไอ้พวกตูดหมึก
อยู่ตรงนี้มันรอดได้ไงวะ
เฮ้ยตูดหมึกอยู่ไหน
นานาเดินสวนกับใครนะเดินสวนกับ
ตูดหมึกเว้ยตูดหมาคอกกี้
เดินสวนกันอีกแล้วเย้
ตูดหมากาลาบากอส
ดูดิจะจัด
เฮ้ยมันต้องเป็นมุมสูงเว้ยที่มองเห็นได้อะ
ตอนนี้เห็นตัวเลยเห็นเป็นตัวเลยเอ้ยไม่พูดอะไรเดี๋ยวฆ่าตัวตาย
เห็นเป็นตัวเลยเหรอ
ไม่เห็นว่าทุกคนพี่ดีเขาอยู่ไหนวะ
พี่ดีตายเพราะปาก
อิงตามที่นนท์เห็นเลยว่านนท์มันอยู่แถวไหนเราจะต้องอิงจาก
ไม่เอาหมดแล้วแบบพี่ดีตายเพราะปากดีซีโร่ตายเพราะปาก
โอเคกูติดบั๊ก
เฮ้ย
อะไรครับอะไรครับ
อยู่ไหน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เห็น
ชั้นไหนชั้นไหน
ไหน
ชั้นแรกไหม
ไม่ตอนนี้ตอนแรกอยู่ตรงนี้เลย
เอากูที่แทบ
ตรงนั้นเลยเหรอ
แทบ
อยู่ตรงนี้แล้วก็หายไปเลย
แทบ
เราปลาใส่นายเองแหละ
เฮ้ยหมิวพูดที่เห็นดีซีโร่ทุกรอบแต่เขาไล่ตามไม่ทันแล้วก็ปล่อยศัตรูหนีไปคือหมิวเห็นทุกรอบเว้ยคือหมิวเห็นทุกรอบแต่แม่งปล่อยไปทุกรอบถ้าหาดีซีโร่ไม่เจอโทษหมิวเพราะหมิวหาเจอแล้วเว้ยแต่แบบตาถั่วไปหน่อย
แต่เราพอเราใส่ไล่ทีแกก็หายไปแล้ว
เตรียมโทษหมิวนะเตรียมโทษหมิว
ผมว่ามันเริ่มจะง่ายไปแล้ว
เฮ้ยบ่นอะไรไว้แก่
เกมนี้มันง่ายไปเปล่าครับเดินเล่นแล้วชิวๆแล้ว
นี่ไง
ออกมาเลยเดินเล่นเลยเดินเล่น
เนี่ยเดินเล่นอยู่เนี่ยเดินเล่นอยู่เนี่ย
ตรงไหนวะ
เดี๋ยววะ
คนอ่ะสองคนอยู่ชั้นเดียวกับผมอ่ะ
แสดงว่าตรงนี้ไม่มีแสดงว่าตรงนี้เคลียร์
สองคนนี่ใครวะ
เดินเล่นแล้ว
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเดินเล่นเดินเล่นในบ้านเลยเนี่ยเอ้ย
ในบ้านเหรอ
บอกว่าเดินเล่นก็คือเดินเล่นเดินเล่นอยู่ในบ้านเดี๋ยวขึ้นไปเอ้ยหมดเวลาแล้วเนี่ยเดินผ่านอย่างเลนเนี่ยเฮ้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
อยู่นี่เว้ย
เดินเล่นกลาง
โอ้โหอะไรอ่ะ
ไปแล้วตามไง
ตาที่สามผมขอ
เอา
เอาก็พี่
<laughs>
เอา
เอา cancel ทำตุ๋ยอะไรวะ
เอ้ยไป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 
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนหาบ้างวะ
นานาเป็น
นานาเป็นแบบนานาเป็นจะแบบ
นานาไปกี่รอบไปนะ
สามรอบ
สองรอบสามรอบ
ไม่
สองรอบ
นานี่จำได้ว่าเป็นคนที่หาไม่เกิน
เล่
จำพิกัดแต่คนก่อน
อยู่ไหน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 
อยู่ข้างบนบนสุดเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ไหนใช่
ไปกับพี่ดีกว่าไปกับพี่ดีดีกว่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยแซมมาอยู่ด้วยกันแซมไงก็ชนะ
ไปดิรอ
อยากรับกันเพราะพี่รอดสองรอบแล้วแซม
ไอ้เลี้ยงขึ้นบันไดมาดี
มาแล้วไหน
อุ้ยมันหมดเวลาแล้วใช่เหรอตรงนี้ไม่ได้พี่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้โล่งเกิน
แซมแซมแป๊บนึงแซม
มานี่มานี่มานี่พี่มานี่
มันโล่งเกินด้วยเหรอ
มาพี่
ขึ้นมาขึ้นมาเลย
โอ้ต้องไปเดี๋ยวไป
คำใบ้ก็คือคำว่าขึ้นมานะแปลว่าต้องอยู่ชั้นสอง
นี่ตรงนี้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 
โอ้ยที่ไหนวะเนี่ย
ด้วยกันหมดอะ
เออเนี่ย
เฮ้ยทางนี้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยตัวเอ้ยนี่ดูดูนี่มาดูนี่มาดูนี่พี่ดีพี่ดีพี่ดี
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราหาทางแอบไอ้นี้ไอ้นี้
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เรายืนล่องนี้เรายืนล่องนี้
ยืนล่อเลยเหรอ
ใช่
ที่แล้วเว้ย
เห็นชื่อป่ะเห็นชื่อป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นเห็นเห็น
พี่นนท์อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไหนอะ
นี่มาตรงอยู่ตรงนี้เลย
ไหนวะ
แล้วถ้าล่วงไปคือจบอะ
เละเละเละอะไรไปดูป่ะเนี่ยห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยห้องนี้ไปได้เอ้ยทางนี้ไปเยอะมีทางไปเยอะเอ้ยเดี๋ยวถ้ามันมาเราแยกไปคนละทางเก็บ
ได้ได้ได้
ตรงนี้ก็ไปได้
จังเลย
แล้วก็ตรงนี้ก็ไปได้ตรงนี้ก็ไปได้
ถ้ามุดอยู่ๆเดิน
เฮ้ยเห็นนานานี่ตรงนี้เห็นนานาป่ะนี่นี่ดูดูดูเห็นนานา
นานานา
โอ้ยใกล้อ่ะ
เอ้ยนานาฟังไว้นะว่าเราเห็นหมดเลยเห็นเป็นตัวไม่เห็นเป็นชื่อเป็นตัวเลย
เราคือสควิดเกม
ใช่ปะ
เฮ้ยถ้ามันมาดูด้วยเว้ยเดี๋ยวมันย่องเบา
พี่มาตรงนี้เลยเออแถวนี้
คุณแรมคุณแรมไม่มาแอบกับผมอ่ะคุณแรม
ระวังมันแยกไปคนละทาง
เหมือนกัน
เอาเหรอคุณแรมอยู่บนฟ้าอะไร
นี่นี่พี่โตเดิมแล้วนี่นี่
นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่
ขึ้นไงวะ
เอ้ย
ขึ้นยังไงวะ
เฮ้ยทุกคนเตรียมหนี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 
เตรียมหนีเตรียมหนี
เอ้ยทำไมมัน
ขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นยังไงวะ
หาทางสิ
เป็นอ่ะ
มองไปก็ไม่ช่วยต้องหาทางขึ้น
ขึ้นยังไงอ่ะ
มาไม่นี่ทางขึ้นอยู่ทางนี้ทางขึ้นอยู่ทางนี้เฮ้ยจะไปเรียกทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่มานี่
พี่
เฮ้ยตีได้มาตีได้ระวังพี่ดีพี่
ขึ้นยังไงวะ
ไอ้เลส
ไปหาทางขึ้นเถอะอยู่ตรงนั้นก็ไม่ช่วยอะไร
อันนี้เป็นไอ้นี่จระเข้ขึ้นบก
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
พี่โต๊ดเดี๋ยวนะ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเป็น
นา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 มาห้องเมื่อกี้นานา
ถ้ามึงกับกูโดนตีเนี่ยกูตีมึงต่อได้เนี่ย
พี่โดนอยู่ไหนอ่ะ
หาทางขึ้นแม่งจะ
เดี๋ยวพี่จะใบ้เลยนะนานา นานามองด้านบน
พี่ดีจะพามาไอ้เลสจะพามา
เฮ้ยคนทรยศ
เดี๋ยวนะ
หาทางขึ้นยังไงครับขึ้นห้องนี้แหละ
เอ้ยเราหลอกล่อความสนใจให้คุณแรมกับพี่หมิวนี่แบบโคตรดีเลย
เอ้ยไอ้อยู่ก็ชิวอ่ะ
เฮ้ยแซมไปบอกทางขึ้นเขาซิแซมไปบอกทางขึ้นเขาซิ
มันมีบันไดอ่ะมีบันไดอ่ะ
ห้องนี้ป้ามันขึ้นทางนี้ป้า
ใช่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 ทาง
ทางไหนวะ
โอ้ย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 
ใช่เหรอทางนี้เราแซม
ใช่ใช่ตรงนั้นเลย
มันขึ้นไม่ได้นี่
ขึ้นได้ถ้ามึงฉลาดพอ
ทุกคนไม่กูล่วงเลส
สู้
ไอ้เหี้ยก็มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ก็มันมีอีกคนอื่นเยอะมาหาพวกเราล่ะ
นี่
เอ้า
เอาขึ้นมาไงเนี่ย
ไปอันใจเอ้ยกูเป็นผี ไหนทุกคนกับการเป็นผี
ดีนะกูล่วงดีนะกูล่วง
ทุกคนกับการเป็นผีเว้ย
เอาไอ้เหี้ย
ทำไมเลสตายอ่ะเอ้ยทำไมเลสเป็นอ่ะเฮ้ยทำไมเลส
ยังไงอ่ะ
ดีนะผมล่วงทุกคนโอ้โหโคตรโชคดีเลย ตรงนี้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 เนียน
อะไรเนี่ยผมตายอ่ะ
รอตีนเกินเนี่ยเลสอ่ะจบแล้วทุกคน
นานาเดินมาในห้องนอนนานาออกไปแล้วนี่นี่นี่พี่รู้ด้วยนะนานาจบแล้ว
ทำไมผมต้องตายวะเอากูไม่ได้ไปอีกแล้ว
นานา
อีกแล้ว
นานาไม่ได้แอบอ่ะ
ไปเลสพี่ดีไปเลสพี่ดีไป
เฮ้ยมีตามมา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 มีที่หนึ่งไม่ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้
โต๊ะ
แซมแซมตามมาแซม
เฮ้ยโต๊ะ
แอบหน่อยก็ไม่ได้
เลสมานี่เลส
มาเลสเลสเลสเรา
ทางนี้ทางนี้อันนี้เนี่ยจริงทางนี้ทางนี้
โอ้สงสารนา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 ไม่ได้แอบเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไรนานาแต่ว่ากูเกี่ยว
นานา
สรุปเมื่อกี้คือยังไง
หาคนซ่อน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่บอก
ได้เหรอพี่
เฮ้ย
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 ไปไงอ่ะอ๋อ
แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ปิดตรงนี้ไว้ปิดตรงนี้นี่แหละ
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เฮ้ยผมจะไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยตายเลย
ไปแล้วไป
ถ้าตายแล้วตายเลยนะ
ผม
บอกแต่
ลุย
เฮ้ยปิดดิปิดปิดปิด
ไอ้เหี้ย
ปิด
ไอ้พี่นนท์ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปได้อีกเหรอ
ยังไงอ่ะ
โอ้แม่ก็
ปิดทับนี้ดิทับไปขึ้นมา
อย่างงี้โอ้เจ๋งจริงเฮ้ยโคตรเจ๋ง
ผมแนะนำอย่าโผล่หน้าไปดีกว่า
ไม่จะโผล่
ห้องนี้ไปไงวะเนี่ย
อย่าโผล่ไป
อย่าโผล่
จะ
โผล่
ไม่ได้ไหมอยู่ชั้นไหน
พี่โคตรโผล่เลย
อยู่ชั้นไหนบอกเลยไป
อยู่ชั้นสองเฮ้ย
ไอเลสไอเลสอย่าโผล่ไอเลสเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเจอ
เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง
หาทางขึ้นเตรียมวิ่งเลย
เตรียมวิ่งเลย
กูหาทางก่อน
ไหนอ่ะ
เฮ้ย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 เลสเลสเลส
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มาสอง
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอยู่บนนั้นเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้งูเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
หาทางขึ้นกันโคตรดีอ่ะ
โอ้ย
ไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียวอ่ะเหมือนจะโดนปลาฉลามแดกอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า มึงหาทางขึ้นก่อน
โทษ
เอ้ยเหี้ยพี่ดีจบเลยนะพี่อ่ะ พี่ไม่
เราอยู่ตรงนี้ไม่เราอยู่ตรงนี้เราปลอดภัยจริง
เอ้ยเราล่ออยู่นะโต๊ะสั่งกับพี่หมิวอ่ะ เราล่ออยู่สามสหายอุ้ย
เอาไอ้เหี้ยไป
สามสหายไง
สามสหายไง
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
แล้วใครมันโดนแต่วะ
มันโดน
ไอ้โง่โดนทำไมอ่ะ
ไม่
หลังมาให้ผมตีอ่ะ
ใครโดนใครทำมะ
เอ้ยไม่มันเป็นไม่ได้มันเป็นไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้มัน no way สเตนมยาน
มันเป็นไปแล้วอ่ะก็โผล่หลังให้ผมตี
อะไรไม่รู้ก็คือขึ้นลิฟต์สนุกมาก
โคตรคลีนเลยเฮียเมื่อกี้
นั่นใครอ่ะนั่นใครวะอ่านชื่อก่อน
โอ้ย
เนี่ยแซมคนที่ฉลาดสุดเฮ้ย
ใครอ่ะ
เจอใคร
นั่นแหละตามนั้นแหละคือเห็นแล้วเหมือนกันเลย
ไม่เห็นกูไอ้เหี้ยเอ้ยพี่
กูกำลังจะรีบ
ไป
โต๊ะไหนโต๊ะไหน
หนูว่าเขาต้องอยู่ที่ดำๆแน่เลย
โต๊ะไหน
ขึ้นไม่ได้
โอ้ตรงนี้แอบโคตรเนียนเลยทุกคน
ขึ้นไม่ได้ ติดตรงลิฟต์นี่ขึ้นไงอะ
ไปหน่อยเฟโตส
เอ้า
เฮ้ยอยู่นอกบ้านนี่อยู่นอกบ้าน
เฮ้ยทุกคน
เหลือคนเดียวแล้วเพื่อน
จริงใช่ป่ะนอกบ้านใช่ไหม
รอลิฟต์แต่โคตรดีนะแบบนี้โคตรไฮเทคเลยเอา โอ้ตรงนี้มันเป็นใต้
นี่ไงกูก่อนแล้วพี่หมิวมันเห็นผมก่อนตายมันก็รู้ทางว่า
เนี่ยจบแล้วครับ
ไม่ได้กูไหนแล้วนะไม่ได้แอบเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย
แล้ว
อยากให้เล่นอะไรทุกคนก็ไม่ต้องคอมเมนต์มาหรอกไม่อ่านหรอกอยู่แล้วเลย
ไอ้ยาเขาชั่ว
โอเคครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึง100,000ไลค์เลยนะครับทุกคน
เฮ้ย100,000ไลค์เลยเหรอ
ตามช่องทุกคนเลยนะครับลิงก์ช่องทุกคนอยู่ใต้คลิปนะโอเค
SPD ป่ะเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย